กินผักก่อนกินเนื้อไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนี่คือปัญหาของคนในยุคปัจจุบันนี้ยุคใหม่นี้ต้องกิน carbo last ถ้าคุณกินอย่างอื่นตามไปด้วยเนี่ยจะทำให้น้ำตาลขึ้นไม่สูงเท่ากับสีฟ้า
อาจารย์ฟูจิคะเคยได้ยินอาจารย์พูดถึงลำดับการกินนะคะมันเกี่ยวกับอ้วนผอมด้วยเหรอคะ
ครับ อืม ไม่ใช่ว่าอ้วนผอมเองนะเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานด้วยอ่าถามก่อนว่าคุณกินข้าวลำดับการกินแบบไหน
ตอนนี้ก็ยังเป็นข้าวใส่จานอยู่แล้วก็ตักด้วยน้ำพริกถ้ามีนะแล้วก็
อืม พูดสั้นๆเออพูดสั้นๆเลยเอางี้คุณตักกลับมากินคำหนึ่งซุปคำหนึ่งข้าวคำหนึ่งเป็นแบบนั้นอยู่ไหมคนส่วนใหญ่น่าเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมว่าแล้วรู้ว่าคุณกินอะไรก่อน
ที่อาจารย์เคยบอกก็น่าจะเป็นผักก่อนนะคะ
เออยุคใหม่กินผักก่อนปื้ ไม่ได้นะ
ไม่ใช่แล้วเหรอคะ
เอออยากรู้ไหมเพราะอะไรมีข้อเสียอะไรตั้งใจรู้เนี่ยต้นก่อนนะผมจะเล่านะผมเอาข้อมูลย้อนยุคมาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เนาะอย่างนี้ฮะสมัยก่อนที่ประเทศญี่ปุ่นนะกินกับเยอะเดี๋ยวหัวโตใช่ไหม
คืออะไรอะคะ
<laughs> สมัยนู้นเนี่ยนะใครจำได้ในยุคนั้นผมไม่รู้นะประเทศญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นี่คือข้อมูลหนังสือพิมพ์ก็มาสัมภาษณ์คนวัยห้าสิบวัยสี่สิบบอกใช่ครับใช่ครับผมต้องกินหมูคำกินผักคำกินผสมกันถึงจะเป็นการกินที่ดีสมัยก่อนบอกอย่างนี้นะ อันนี้คุณป้าก็เหมือนกันนะฉันก็เหมือนกันนะโดนที่โรงเรียนสอนให้กินผักกินเนื้อกินข้าวกินซุปพร้อมๆกันนี่ก็คือเป็นภาพอิตาดากิมาจะกินข้าวกันแล้วนะเนี่ยพอเริ่มกินนะกินกลับก่อนนะโดนแม่ว่าเอ้ยเธอกินกลับก่อนได้ยังไงต้องกินข้าวคำกินซุปคำอันนั้นคำนะถึงจะเป็นประโยชน์นะในยุคสมัยก่อนพอมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนในประเทศญี่ปุ่นเริ่มรู้ว่าต้องกินผักก่อนแล้วเพื่อนๆที่ฟังอยู่ในตอนนี้นี่ก็เป็นเรื่องนึงแล้วคุณรู้ว่าคุณต้องกินผักก่อนแล้วคุณกินผักก่อนไหมหรือกินผักคำหนึ่งกินหมูคำหนึ่งแล้วกินข้าวคำหนึ่งเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมกินผักก่อนก็จริงนะแต่คุณก็กินตามด้วยข้าวอยู่ดีถูกไหมส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ไหมเพื่อนคุณเป็นไง
ใช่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 ส่วนใหญ่ก็จะเอาข้าวเข้าปากก่อนอันดับแรกค่ะ
เออใช่ไหม
แล้วตามด้วยเนื้อสัตว์ต่าง
ถ้ากินแบบนี้ทุกวันมีโอกาสเป็นเบาหวาน
ๆอืม
เพราะข้าวข้าวมันคืออะไรข้าวคืออะไร
น้ำตาลค่ะ
มันคือน้ำตาลถูกต้องแล้วในข้าวมันจะมีสองอย่างคือใยอาหารกับน้ำตาลแต่ตอนนี้ใยอาหารน่ะมันถูกขัดออกไปหมดแล้วมันเป็นข้าวขาวข้าวกล้องมันมีใยอาหารแต่ข้าวกล้องลงหากินนอกบ้านดิไม่มีข้าวกล้องให้กินเลยมีแต่ข้าวขาวอย่างเดียวเราไม่ได้กินใยอาหารเรากินน้ำตาลเพียวๆเลยแล้วคุณกินทุกวันคิดดูดิเบาหวานถามหาไหมล่ะ
อืมใช่ค่ะ
มีโอกาสใช่ไหม
มีโอกาสค่ะ
รู้แต่ก็ยังเข้าใจผิดก็คือกินผักมาก่อนคำนึงแล้วค่อยกินข้าวแล้วกินหมูก็กินข้าวอันนี้ในปีนี้ก็ยังเบ้อ ยังผิดอยู่นะ
อืม
อ่าสมมติคุณเปลี่ยนชีวิตเป็นการกินผักก่อนกินหมูกินเนื้อตามแล้วกินข้าวทีหลังอันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ยังบื้ออยู่นะแล้วพอนี่ก็บอก veggie first veggie first อะไร veggie first หมายถึงว่า veggie vegetable แปลว่าผัก first ว่าก่อนให้กิน vegetable ก่อนในช่วงกลางๆที่ผ่านมา
ประเทศไทยก็เป็นอยู่นะคะอาจารย์
เออยังไง
กินผักก่อนอย่างอื่นเลยอะค่ะ
ใช่นั่นกินผักก่อนกินเนื้อกินผักก่อนกินซุปแต่นี่ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปคำตอบคือฟังให้ดีนะเดี๋ยวนี้มีข้อมูลใหม่เลยจากดรดรยังอีเลยนะบอกว่ายุคใหม่นี้ต้องกิน carbo last
คาโบลาสเหรอคะ
ก็คือ carbo แปลว่าอะไรคาร์โบไฮเดรต last แปลว่าสุดท้ายคุณต้องกินคาร์โบไฮเดรตสุดท้าย อ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืมเพราะอะไรคะ
เอองงไหมเขาบอกใหม่เลยนะว่ากินผักก่อนก็ได้กินเนื้อก่อนก็ได้แต่อย่างไรก็ตามควรจะกินแป้งสุดท้ายเลย
เพราะอะไรคะ
ตั้งใจให้ดีนะถ้าคุณกินผักเฉยๆในยุคที่ผ่านมาคนที่เป็น คนชราหรือคนที่กินข้าวได้ไม่เยอะเริ่มต้นกินผักก่อนคุณจะอิ่มก่อนเมื่อคุณอิ่มคุณจะได้สารอาหารครบไหม
ไม่ครบ
ไม่ครบนี่คือปัญหาของคนในยุคปัจจุบันนี้คนชรากินผักก่อนดีดีดีแต่ถึงเวลาไม่ได้กินหมูไม่ได้กินเนื้อแล้วกินข้าวตามทีหลังเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะเบาหวานถามหาอีกขาดสารอาหารอีกเรื่องใหญ่เลยเขาเลยเปลี่ยนเป็น carbo last ขึ้นมาโอเคขอทวนใหม่นะปัจจุบันนี้ถ้าคุณกินข้าวผสมกับผักกับเนื้ออยู่เรื่อยๆนะหนึ่งก็คือคุณจะมีโอกาสเป็นเบาหวานญี่ปุ่นก็บอกว่าให้กินข้าวน้อยลงกินสองมื้อก็ยังดีถ้าเป็นไม่ได้กินข้าวกล้องถ้าเป็นการกินข้าวขาวมันทำให้แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทันทีฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินในร่างกายเราน้ำตาลมาเยอะเกินไปอันตรายก็ตบน้ำตาลให้มันตกไปพอตกไปเราก็จะขาดน้ำตาลเพราะมันตบให้น้ำตาลในร่างกายเราหายไปเราก็เลยอยากได้น้ำตาลอีกพอเราอยากได้น้ำตาลเรากินก็สดชื่นอีกขึ้นมาอีกเราอยากกินก็สดชื่นกินไปสดชื่นอีกฮอร์โมนอินซูลินก็ตบไม่เขาเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นว่าขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยทำให้เส้นเลือดเป็นแผลทำให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานตรงนี้คือพยายามกินแป้งท้ายสุดจะดีกว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เพราะการกินผักมันเป็นตัวที่รองไม่ให้น้ำตาลเข้าไปในร่างกายเรากระทันหันให้ค่อยๆดูดซึมการที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้คือให้แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลให้ดูดซึมช้าๆช้าๆช้าๆเลยต้องกินกับก่อนกินผักก่อนนั่นเองครับ
สรุปก็คือกินเนื้อก่อนก็ได้กินผักก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องกินผักก่อนก็ได้กินเนื้อก่อนก็ได้ควรจะกินผสมกันถ้ากินผักก่อนคุณจะอิ่มก่อนที่จะได้กินเนื้ออิ่มก่อนที่จะได้กินเนื้อเพราะฉะนั้น
อาจารย์คะ
อ่า
แล้วถ้าหากว่ากับ
อืม
ที่เช่นรสจัดเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไงอะคะ
เออคำตอบดีมาก ดีเลยมีข้อดีข้อหนึ่งเลยดีมากๆคุณถามคำถามโคตรดีเลยถ้าคุณกินข้าวคุณจะกินรสจัดงงไหมฮะเพราะข้าวมันทำให้กลมกล่อมเวลาถ้าคุณกินกับกับผักเมื่อไหร่คุณไม่กินข้าวคุณกินข้าวทีหลังนะข้าวทีหลังมันข้าวเปล่าๆเลยนะคุณจะกินของรสชาติแรงไม่ได้ก็ทำให้เราไม่ต้องกินของรสจัดไงทำให้เรากินของจืดได้ไงนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคนยุคใหม่ถ้ากินกับกับกินผักเนี่ยคุณจะกินรสที่จืดลงไม่ต้องกินรสจัด
อืม
รู้ไหมเวลาเรากินข้าวมันอร่อยมากแล้วรสจัดใช่ไหมเพราะคุณมีข้าวมากองยิ่งแล้วเลยนี่หมอบอกเลยนะบอกว่าเวลาคุณกินข้าวเนี่ยมันจะมีข้อเสียก็คือข้าวเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไม่พอคุณก็อยากได้น้ำจิ้มอีกน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มอะไรก็แล้วแต่ตามมาด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยน้ำตาลตามมาอีกอ่ะกินข้าวบวกน้ำจิ้มอ่ะน้ำตาลเต็มๆอ่ะพวกแกงหวานแกงอะไรเนี่ยคุณกินแกงกินกับข้าวมันอร่อยใช่ไหมแกงก็น้ำตาลข้าวก็น้ำตาลอีกอ่ะเยอะไหมล่ะอันนี้บอกนะขนมปังพวกเส้นอูด้งพวกเส้นก็คือแป้งเหมือนกันข้าวก็เหมือนกันกินทีหลังเลย สรุปคืออะไรกิน
กินเนื้อก่อนก็ได้กินผักก่อนก็ได้ค่ะแต่กินคาร์โบไฮเดรตสุดท้าย
ถูกต้องเขาเรียกว่า carbo last ผมขอย่ออีกทีนะ carbo แปลว่าแป้งซึ่งแป้งมันก็คือน้ำตาลต้องกินสุดท้ายทำให้เราผอมลงด้วยเพราะเรากินแป้งได้น้อยลงไงคนที่อ้วนเนี่ยติดนิสัยกินแป้งเยอะกินขนมปังเยอะแต่ถ้าเรากินเนื้อกินผักเมื่อไหร่เราจะกินแป้งได้น้อยลงและกินรสจัดน้อยลงด้วยตอนนี้เริ่มแรกอาจจะยากหน่อยนะมันรสจัดฉันอยากกินข้าวมากเลยถ้าคุณทำตรงนี้ได้นะผมเชื่อว่าคนในประเทศไทยจะมีความผอมจะมีหุ่นที่ดีมากๆเลยและจะเป็นคนที่แข็งแรงอย่างมากเลยฝากแชร์ให้กับคนรักของคุณเป็นข้อมูลใหม่เลยนะคุณหมอยางิเนี่ยประกาศมาเลยนะคุณหมอเป็นนักวิจัยด้วยนะไม่ใช่เป็นหมออย่างเดียวนะเป็นนักวิจัยด้วยประกาศออกมาเลยนี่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 ลืมบอกไปเส้นสีฟ้านี่คือการกินข้าวเฉยๆน้ำตาลขึ้นปึ้งลงเลยขึ้นสูงขึ้นลงนี่คืออันตรายแต่นี่คือเส้นสีแดงถ้าคุณกินอย่างอื่นตามไปด้วยเนี่ยจะทำให้น้ำตาลขึ้นไม่สูงเท่ากับสีฟ้าเห็นไหมต่างกันเยอะแล้วถ้าคุณกินทุกวันทุกวันทุกวันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะเส้นเลือดกรอบเส้นเลือดมีปัญหาเส้นเลือดเป็นบาดแผลมีโอกาสเป็นโรคต่างๆเยอะแยะเลยกินข้าวทีหลัง carbo
last
ถูกต้อง เพื่อนๆที่บอกว่าอาหารญี่ปุ่นไปกินตามร้านอาหารญี่ปุ่นรู้ป่าว่าที่กินก็คือ junk food ของอาหารญี่ปุ่นที่มันไปญี่ปุ่นไปเที่ยวกันอาหารญี่ปุ่นที่แท้จริงเป็นแบบนี้เขามีอย่างนิดอย่างอร่อยอย่างนิดอย่างอร่อยให้กินกับก่อนกินผักก่อนกินกับก่อนแล้วตบท้ายด้วยข้าวขาวและกับซุปทีหลังถ้าเป็นแบบดงบุหรี่ข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อคือบื้อเลยนะเป็น junk food ญี่ปุ่นถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะคุณต้องเขียนข้อมูลแล้วก็หรือไม่ก็แชร์กดไลค์จะทำให้เวลาผมมีวิดีโอก็จะมาเตือนกับเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆเลยแล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลดีๆนะครับถ้าเพื่อนๆ add มาที่ตรงนี้มีข้อมูลดีๆเนี่ยก็จะส่งตรงไปถึงเพื่อนในข้อมูลนี้ครับให้ add มาที่ตรงนี้นะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายเห็นไหมเนี่ยดูดิ กินกับกินผักก่อนขนาดผมเนี่ยยังเหลือข้าวไม่อยากกินข้าวแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวเองอะลดน้ำหนักได้เจ๋งไหมแต่ถ้าคุณกินข้าวไปกินกลับไปเราต้องกินรสจัดต้องกินน้ำจิ้มต่างหากแต่ดูดิฮะน้ำจิ้มเนี่ยผมแทบไม่ใช้เลยอะกลายเป็นว่าเหลือข้าวอีกลดน้ำหนักได้เยอะแล้วเก็บสารอาหารได้เต็มที่โดยการกินผักกินเนื้อก่อนไม่ใช่กินผักอย่างเดียวเราจะไม่มีท้องว่างที่จะกินเนื้อถ้ากินผักแต่กินข้าวไปก่อนไม่ดีกินเนื้อกินผักให้เรียบร้อยแล้วเราจะอิ่มแล้วเราก็จะไม่กินข้าวอีกต่อไปคือเหลือข้าวเลยเนี่ยคราวนี้อิ่มแล้วแล้วไม่ต้องกินน้ำจิ้มด้วยไม่ต้องกินรสจัดด้วยดีไหมครับ